5 กลุ่มเลขท้ายบัตรประชาชนครับดวงเฮงหยิบจับรับโชคใหญ่จะมีใครบ้างครับติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ ก็เข้าสู่ช่วงกลางเดือนกันแล้วนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า ใครกันครับที่จะเป็นผู้โชคดีนะ จากการผูกดวงใช้วิชาโหรทายหนูนะครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับอยู่ในยามเสาร์ นะครับของวันที่ 16 กันยายน 2565 ครับ ออกมาแล้วครับก็มี 5 กลุ่มเลขท้ายบัตรประชาชนครับที่ เข้าข่ายว่าดวงจะมีเกณฑ์มีแนวโน้มและแนวทางที่ดีนะต้องบอกก่อนว่าการ ดูดวงและก็ทำนายดวงวันนี้นะเป็นการดูแบบแนวทางนะครับผมก็ได้สรุปมาแล้วครับ5นะครับ ทั้งหมดมี ใครกันบ้างนะครับก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากที่ผูกดวงมาเนี่ยคือลัคนาในดวงโหรทายหนูนะครับคือลัคนากรกฎนะฮะที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข1ครับ นะครับใครกันบ้างครับรายงานตัวนิดนึงนะให้พี่หมอเห็นหน้าเห็นตาหน่อยนะฮะว่าดวงของคุณครับจะมีโอกาสนะครับเลิกงามยามดีแล้วนะฮะเพราะว่าในดวง ยามโหรทายหนูนะครับดาวอาทิตย์ครับคือเลข1นะครับสถิตอยู่ในเรือนลาภะ นะฮะนั่นแสดงให้เห็นว่าครับเลข1หรือใครก็ตามที่ลงท้ายด้วยเลข1บัตรประชาชนก็จะมีเกณฑ์และโชคดีจะมีข่าวดี นะครับมาอยู่ในเรือนลาภะไงนะครับก็จะเกิดลาภเกิดโชคเกิดสิ่งดีๆเรียกว่าการเงินช่วงนี้นะครับก็จะมีรายได้เข้ามาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ สำหรับใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นนะก็ต้องบอกว่าดวงของคุณนะครับก็มีโอกาสแล้วนะ นะครับสื่อนำโชคชี้เป้านำทางเนี่ยนะครับของคน ลงท้ายด้วยเลข1ครับ ก็คือ สมุดบัญชีบุ๊กแบงค์นะฮะลองไปสังเกตดูนะฮะเลขท้าย3ตัวนะครับของสมุดบัญชีของคุณนั่นแหละหรือบัตร ATM บัตรเดบิตเครดิตนะครับ เลขท้าย3ตัวนะฮะแม้กระทั่งครับรหัสนะครับ นะฮะรหัส password นะครับ ของคุณนะครับในแอปพลิเคชันนะครับ banking นะ ฮะแล้วก็ช่วงนั้นที่คุณไปทำกิจกรรม ธนาคารนะครับก็จะมีบัตรคิวเนาะนั่นแหละฮะ ก็ ลองดูนะครับพิจารณาดูในเลขบัตรคิวดูนะครับอันนี้คือความหมายของ คนที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งที่จะมีลุ้นนะครับสื่อนำโชคครับหาโอกาสครับไปทำบุญนะช่วงนี้เขาเรียกว่าแหม่เป็นช่วงที่ เงินดีงานปังมีความก้าวหน้าแบบสุดๆนะครับก็ไปสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างพระนะครับเป็นพลังบุญหนุนความมั่งคั่งเป็นสิริมงคลให้กับคน ดวงดีอย่างคุณนะครับอย่าลืมนะฮะ สีโชคดีของคุณครับก็คือสีแดงสีส้มสีน้ำเงินนะฮะเลขโชคดีครับคือเลข1เลข5นะฮะแล้วก็เลข9ครับคนลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข6ครับดวงของคุณก็เป็น ดวงที่นะครับมีลุ้นในเรื่องของโชคลาภนะครับเพราะว่าเลข6หรือดาวศุกร์ครับในดวงยามโหรไทยหนูนะฮะโคจรอยู่ในเรือนสหาชะครับได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะฮะสุขสามจักเจริญยิ่งยศแห่หาว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะฮะส่งผลแน่นอนครับในเรื่องของโชคลาภจากการติดต่อสื่อสารเดินทางหรือนะครับบุคคลก็แปลว่าเพื่อนนะครับเขาเรียกว่าเพื่อนซีพารวยเพื่อนพาเฮงนะครับช่วงนี้นะครับเกาะเพื่อนไว้ <laughs> นะครับผมเพื่อนสนิทนะครับจะทำให้คุณนะครับมีโอกาสแจ้งเกิดนะครับในเรื่องของรายได้ในเรื่องของโอกาสนะครับการลืมปาอ้าปากช่วงนี้นะครับเขาจะมา support คุณ ดังนั้นเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เพื่อนดีๆนะอันนี้เน้นนะถ้าไม่ดีอย่าไปคบถ้าดีก็คบไว้แล้วก็เปิดใจเปิดตัวเองนะครับแล้วเขาจะพาคุณไปเจอช่องทางดีๆนะครับซื้อนำโชคครับใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นนะก็ ลองดูเลขของเพื่อนนั่นแหละฮะ วันเกิดนะครับปีพศเกิดนะฮะหรือแม้กระทั่ง เลขอายุนะฮะ ตรงนั้น เอามาพิจารณาดูนะครับก็มีโอกาสทำให้คุณมีโชคได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ไปทำบุญเสริมดวงนะ ช่วงนี้ก็หาโอกาสนะครับเรียกว่าเสริมดันเรียกว่าดันดวง <laughs> หนุนดวงดันดวงนะเปิดดวงให้ปัง นะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่อง บริจาคนะครับสมุด หนังสือก็ได้นะครับอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับ เด็กหรือผู้ยากไร้หรือคนที่ขาดแคลนการศึกษานะฮะแล้วก็หนังสือสวดมนต์นะ ให้กับ วัดวาอารามจะได้เสริมดวงไงนี่ครับคือสีฟ้าสีเขียวนะฮะแล้วก็สีชมพูครับเลขโชคดีครับก็คือเลข6เลข4เลข3นั่นเองครับ นะครับคนที่ลงท้ายด้วยเลข5นะบัตรประชาชนนะครับเรียกได้ว่า ดวงของคุณก็เป็นอีกหนึ่ง นะครับ ผู้โชคดีนะที่มีลุ้นในเรื่องของ สิ่งดีๆนะครับหรือสิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จ นะครับพอเลข5หรือดาวพฤหัสเนี่ยครับ ในดวงยามเนี่ยโคจรนะครับอยู่ในเรือนลาภะนะ นั่นแปลว่าคุณก็มีโอกาสเนี่ยนะครับสำเร็จนะครับแล้วก็มีความก้าวหน้า เน้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินรายได้นะครับการทำมาหากิน นะครับดาวพฤหัสหรือเลข5เนี่ยครับในดวงยามเนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะนะ มรณะคือความเป็นความตายการพัดพราก นะครับสิ่งสูญเสียเพราะฉะนั้นดวงของคุณเนี่ยช่วงนี้จะเป็นทุกขลาภนะคือจะได้ลาภมานะครับ ใหญ่ๆเลยจากมรดกแต่เป็นทุกข์เหมือนกันนะทุกข์ในเรื่องของทุกการทางใจ นะครับการเสียใจที่แลกอะไรมากับทรัพย์สินหรือสุขภาพเพราะฉะนั้นต้องทำบุญด้วยนะครับได้เงินมาก็ส่วนหนึ่งนะทำบุญเรียกว่าเป็นการแก้ดวงไปในตัว นะครับ สื่อนำโชคของคุณเนี่ยนะครับ นะฮะต้องบอกว่าคำว่ามรณะคือความเป็นความตายถ้าช่วงนี้นะครับถ้าใครได้ ไปโรงพยาบาลนะไปเยี่ยมคนไข้หรือผู้ป่วยนะครับทั้งตึกในตึกนอกอะไรก็ตามก็สังเกตอายุนะครับปีพศหรือแม้กระทั่งห้องนะครับที่ผู้ป่วยหรือคนไข้อยู่นั่นแหละ นะครับก็จะตัวนำพานำโชคนะฮะหรือได้ไปนะฮะงานศพนะครับพิธี รดน้ำศพของใครก็ตามนะครับก็ลองดูปีพศนะ แม้กระทั่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัว ของคนที่เสียชีวิตไป นะครับและก็สุดท้ายครับคือ ใบเสร็จค่ายานั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่เอามา ลองพิจารณาดูได้นะครับแล้วก็หาโอกาสครับไปทำบุญนะ ที่การแก้เคล็ดเสริมดวงครับเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็คือทำบุญลงศพนะครับบริจาคโลหิต บริจาค อุปกรณ์การแพทย์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยสัตว์ใหญ่นะครับเช่นโคกระบืออย่างนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้คุณผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วก็จะเริ่มเฮงด้วย นะฮะตรงนี้นะฮะของสีโชคดีครับคือสีแดงสีชมพูสีส้มครับเลขโชคดีครับคือเลข1เลข3แล้วก็เลข5ครับผมสำหรับคนที่ลงท้ายด้วยเลข0นะบัตรประชาชนก็ต้องบอกว่าแม่ดวงของคุณนี่นะครับพลิกล็อกมาเยอะ นะครับ จังหวะนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่โดดเด่นของคุณละนะครับเพราะเลข0เนี่ยนะครับหรือดาวมฤตยูนะในภาษาโหรนะหรือภาษาดาราศาสตร์เนี่ยนะครับหรือดาววีนัสเนี่ยนะฮะ โคจรอยู่ในเรือนลาภะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ลงท้ายด้วยเลข0เนี่ยเตรียมเฮได้เลย นะ <laughs> นะครับ เพราะดวงของคุณนะครับ ดวงเรียกว่าฟ้าเปิดนะฮะทางแล้วนะครับสำหรับเรื่องของโชคลาภครับดาวมฤตยูนี่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสื่อนำโชคสิ่งที่ทำโชคให้คุณนี่นะครับ อายุหรือคนนะครับมีสูงวัยนะ ที่อาจจะ ทุกพลภาพนะฮะพิการ อะไรประมาณนี้นะเช่นนั่งวีลแชร์อะไรประมาณนี้จะทำให้คุณมีโชคจะซื้อเนี่ยก็ซื้อกับคนพิการนะ ในการเสี่ยง รางวัลนะครับหรือลุ้นรางวัล นะฮะตรงนี้นะครับจะทำให้คุณได้มีโอกาสดีๆแล้วก็คุณก็ได้บุญด้วย นะครับนี่นะครับแล้วก็หาโอกาสไปทำบุญเสริมความปังความเฮงความรวยนะครับดาวมฤตยูนี่นะครับบ่งบอกถึงนะฮะ องค์พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดานะฮะ ที่เกี่ยวข้องอยู่ในวงเวียนนะสถานที่เป็นวงเวียนเช่น ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับหรือพระเจ้าตากสินนะฮะนี่นะครับจะได้เสริมความเฮงให้กับคุณได้เต็มที่นะครับ ก็ไปลองรับพลังมูเต็มที่เลยสีโชคดีครับคือสีส้มสีแดงสีฟ้าครับเลขโชคดีครับก็คือเลข1เลข5เลข0นั่นเองครับให้บัตรประชาชนด้วยเลข3ครับใครที่มีเลข3ในบัตรประชาชนของคุณนะก็ต้องบอกว่ากลางเดือนนี้แหละครับแม่นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่แล้วนะครับผมเพราะว่า ในดวงยามครับแม่ดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ ที่ดวงนี้มีโอกาสที่จะได้เพราะว่าเข้าเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์ไงคือความอุดมสมบูรณ์ นะครับปุตตะเนี่ยนะครับ ร่วมกับดาวปัตตนิก็ร่วมกับดาวสาชาด้วย แปลว่าดวงของคุณนะครับจะได้โชคลาภจากแฟนคนรักคู่ครองนะครับที่มีบุตรหรือกำลังตั้งท้องเพราะมีดาวปุตตะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นคนท้องนะครับ จะให้โชคคุณ นะครับ ปัตตนิเนี่ยอาจจะแปลความหมายถึงเพศตรงข้ามก็ได้นะครับนั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคุณเนี่ยก็จะมีโอกาสเข้าวิน แต่ต้องบอกก่อนว่าแล้วสำหรับผู้หญิงล่ะ จะได้โชคจากใคร นะครับคนที่เป็นผู้หญิงที่ลงท้ายด้วยเลข3ก็คนท้องก็ได้นะครับคนที่ท้อง นะครับนะครับก็จะทำให้คุณมีโชคแล้วก็แฟนของคุณ นะครับคนโสดด้วยนะต้องบอกก่อนนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะฮะถ้าใครโสดเนี่ยถ้ายังไม่มีแฟนก็คนท้องนั่นแหละ นะฮะจะให้โชคให้ลาภแล้ว และก็อย่างไรก็ตามครับต้องรีบ กระตุ้นลาภนะกระตุ้นโชค นะครับไปไหว้ไอ้จุกไอ้ไข่ลักยมนะฮะหรือกุมารใดๆก็ตามที่เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับ เด็กนะฮะหรือองค์นาจาได้นะครับที่ชลบุรีครับก็จะเป็นพลัง นะครับเปิดดวงเปิดทรัพย์ สีโชคดีครับของคุณนะฮะคือสีชมพูครับสีม่วงแล้วก็สีเขียวครับ เลขโชคดีครับก็คือเลข3เลข7นะฮะเลขก็เลข4นั่นเองครับ ก็ครบแล้วนะฮะแนวทางนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือแนวทางนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูไว้เป็นแนวทางอันนี้เราเน้นย้ำหลายๆครั้งนะครับไว้โอกาสหน้านะครับพบกันใหม่นะครับวันนี้นะฮะ ต้องขอลาไปก่อนครับก่อนจากกันครับก็ขอให้ทุกคนนะโชคดีนะอันนี้อวยพรนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับมีวาจาเป็นทรัพย์นะฮะ มีรอยยิ้มเป็นโชคลาภนะครับมีหน้าตาเป็นเสน่หามีรูปกายเป็นโภคทรัพย์ครับเฮงปังดังรวยกันทุกๆคนนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ